สวัสดีครับพี่น้องนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ บรรยากาศ เช้าๆนะครับ บรรยากาศ ช่วงเช้า อากาศดีมากครับ ช่วงเช้าไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ นี่มาดู โหระพานะครับ กินกับลาบนะครับ หรือเครื่องปรุงต่างๆที่พี่น้องชอบนะครับ ใส่เนื้อนะครับ ต้มเนื้อก็อร่อยนะครับ ผักที่ปลูกง่ายนะครับ มีอยู่หลายต้นนะครับ อันนี้ คือโคกนะครับ มีอีกต้นหนึ่งนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีตอนเช้า ที่มาชมคลิปนี้นะครับสวนครัวนะครับพี่น้อง หน้าบ้าน สวนครัวหน้าบ้าน มีพริก และตำลึงนะครับ ตำลึง นะครับตำลึง ก็ หอม อันนี้ก็เป็น พริกนะครับไม่ใช่หอมนะครับ อันนี้กลัวไก่เคียนะครับ เป็น กะเพรานะครับ เออเป็นกะเพราสีแดงนะครับพี่น้องนะครับไม่ใช่กะเพราขาวนะครับ ครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณตอนเช้านะครับ ที่ตอนเช้าหน้าบ้าน